ทีนี้เรามาดูหลักและขั้นตอนในการความสะอาดทั่วไป เขามีหลักอย่างไรบ้างนะคะ เราก่อนที่จะไปลงลึกว่า พื้นที่สาธารณะเนี่ยมันรวมไปด้วยอะไรบ้างจะต้องทำอะไรบ้างต้องมารู้ว่าหลักเขาทำอย่างไรขั้นตอนเขามีอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะอันดับแรกข้อหนึ่งเราต้องเก็บวัสดุสิ่งของออกจากพื้นที่นั้นก่อนถ้าเราจะทำความสะอาดถูกไหมคะข้อ2ต้องกำจัดสิ่งสกปรกจุดหนักออกไป นะคะแล้วก็ตามด้วยสิ่งที่ทำความสะอาดง่ายครูยกตัวอย่างให้ฟังว่าสมมุติพรมเปื้อน นะคะเราจะซักพรมเราต้องกำจัด จุดหนักออกไปก่อนสมมติพรมนั้นเนี่ยเปื้อนน้ำมันนะคะเราต้องสปอตน้ำมันออกก่อน เปื้อนหมากฝรั่งเรามีวิธีไหนที่จะเอาหมากฝรั่งออกไปก่อน นะคะเราถือว่าเป็น คราบแล้วก็จุดหนัก ต้องเอาออกไปก่อนแล้วถึงจะมาซัก นะคะขั้นตอนเราต้องรู้นะคะการเอาแล้วเราก็ต้องรู้ด้วยว่าการขจัดคราบหนักออกไปแต่ละอย่างเนี่ย น้ำยาเขาต้องใช้น้ำยาอะไร นะคะอย่างหมากฝรั่งเนี่ยอยู่ๆเราไปดึงออกได้ไหมมันก็ไม่ออกเพราะว่าหนึ่งมันเป็นคราบหนักเข้าไปแล้วเราต้องรู้หลักอันดับแรกเอาน้ำแข็งไปโปะให้ก้อนมันแข็งตัวทำการแข็งตัวขึ้นมาก่อนแล้วค่อยเอาเกียงเนี่ยแงะมันขึ้นมาแล้วค่อยสปอตคราบที่เหลืออยู่นะคะอันนี้คือขั้นตอนที่ เราต้องศึกษาว่ามันเปื้อนอะไรแล้วเราจะทำยังไงมันถึงจะออกได้นะคะเสร็จแล้วทีนี้ข้อ3การเลือกน้ำยาที่จะใช้แต่ละอย่างนะคะเราต้องดูว่าน้ำยานั้นเนี่ยต้องไม่ให้มีการฉุน นะคะแล้วก็ ถามว่าทำไมถึงต้องใช้น้ำยาที่ไม่ฉุนเพราะว่าอย่าลืมว่าแขกบางคนเนี่ยมาพักกับเราเนี่ยต่างชาติต่างภาษาต่างชาติพันธุ์กันมาเราก็ไม่รู้ว่า แขกคนนี้จะแพ้กลิ่นน้ำยานี้ไหมนะคะพยายามให้กลิ่นอ่อนเอาไว้แต่ถ้าไม่มีจริงๆเราอยากให้ทำกลิ่นอ่อนลงทำไงผสมให้มันเจือจางลงอันนี้คือการวิธีการแก้ปัญหานะคะ ทีนี้เนี่ยมาข้อ4ข้อ4ก็ควรระวัง อย่าให้รบกวนแขกมากเกินไป หรืออย่าให้เกิดอุบัติเหตุ สมมุติว่าถ้าเราจะล้างโรงแว็กในพื้นที่สักส่วนหนึ่งนะคะเราควรหาอะไรกั้นให้มันเป็นส่วน นะคะแบ่งให้เป็นสัก2ส่วนหรือ3ส่วนส่วนหนึ่งเราทำไปอีกส่วนหนึ่งให้ลูกค้าเดินได้นะคะไม่ใช่ว่าพื้นที่มีแค่นั้นนะคะฉันก็จะกันของฉันหมดเลยใครมาก็เดินไม่ได้อันนี้เขาบอกว่าอย่าเป็นการรบกวนแขกมากเกินไป แขกเป็นคนเอาตังค์มาให้เราเป็นคนมาผู้ใช้มาเป็นผู้ที่มาใช้บริการกับเรานะคะเราต้องอำนวยความสะดวกทุกอย่างให้แขก นะคะอะไรที่เราทำให้แขกมีความสะดวกสบายได้นะคะเราต้อง ตระหนักถึงเรื่องนั้นให้มากที่สุดนะคะแล้วก็ที่สำคัญเวลาเราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ เราต้องคำนึงถึงเรื่องอุบัติเหตุที่จะเกิดกับ แขกและที่จะเกิดกับตัวเราและที่จะเกิดกับผู้ร่วมงานของเรานะคะสมมุติว่าคุณขัดล้างพื้นตรงเนี้ยล็อบบี้นะคะล็อบบี้ คุณกั้นแล้วอะละฉันจะลงเครื่องและฉันราดน้ำยาและนะคะเราก็ต้องดูว่าน้ำยาเนี่ยส่วนผสมมันถูกต้องไหม มันใช้น้ำยาเยอะเกินไปไหมถ้าเยอะเกินไปหนึ่งมันสูญเสีย เสียของโดยใช้เหตุสองนะคะมันก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมันก็เกิดความลื่นมากขึ้นนะคะสามเวลาคุณทำงานแล้วเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุคุณต้องมีป้ายมาตั้งเตือนนะคะป้ายมาตั้งเตือนให้ลูกค้าเห็นว่าพื้นที่ส่วนนี้นะแม่บ้านกำลังทำความสะอาดอยู่แล้วก็เตือนตัวเราด้วยนะคะป้ายที่ตั้งอยู่ก็เตือนตัวเราด้วยเรากำลังทำความสะอาดอยู่นะ คะพื้นที่ตรงนี้เปียกนะคะห้ามเดินผ่านนะ ป้ายก็จะบอกเสร็จเลยนะคะเพราะนั้นสิ่งพวกนี้เนี่ยคนที่เป็นแม่บ้านเองเนี่ยหรือคนที่เป็นผู้ปฏิบัติเองเนี่ย ละเลยไม่ได้นะคะมันอยู่ในหัวข้อของความปลอดภัยทั้งหมดเลยนะคะทีนี้ สองข้อหลักใหญ่ นะคะในการทำความสะอาด อันดับแรกก่อนที่คุณจะทำความสะอาดนะคะข้อหนึ่งเขาบอกเลยว่า อันดับแรกต้องเตรียมพื้นผิวก่อน เตรียมพื้นผิวหรือวัสดุให้พร้อมก่อนที่จะทำความสะอาด สมมติเราจะลงแว็กพื้นที่ตรงนี้เราจะเตรียมพื้นผิวตรงนี้อย่างไรนะคะหนึ่งย้ายของออกก่อนสองกวาดฝุ่นให้สะอาดก่อนสามกำจัดจุดหนักออกไปก่อนแล้วเราค่อยทำนี่ค่ะคือการเตรียมพื้นผิวนะคะ ให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะทำนะคะ ในการเตรียมพื้นผิวนี้มันก็จะมีหัวข้อแฝงลึกอยู่ในนั้นว่า คุณต้องคำนึงถึงผลเสียที่จะเกิดกับวัสดุอุปกรณ์ของคุณที่จะเอามาทำ นะคะผลเสียที่จะเกิดกับวัสดุอุปกรณ์ของคุณที่จะมาทำคืออะไรสมมุติคุณจะใช้เครื่องปั่นพื้นอันหนึ่งนะคะคุณต้องรู้ว่าคุณกำลังจะทำอะไรจะขัดล้างลงแว็กหรือจะซักพรมนะคะตัวเครื่องเราอาจจะใช้เครื่องเดียวแต่แปรงข้างล่างเครื่องเนี่ยเราต้องเปลี่ยน นะคะเราต้องเปลี่ยนเพราะนั้นเนี่ยพอเรารู้แล้วว่า พื้นเนี่ยเราจะทำอะไรซักพรมสมมุติซักพรมเราก็ใช้สกอตไบรท์ไม่ได้ถูกไหมคะ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นแปรงซักพรม นะคะทีนี้แปรงซักพรมเราก็ต้องมาดูพื้นอีกพรมที่เราจะซักเนี่ย เป็นพรมขนอะไรขนตัดหรือขนห่วงนะคะตรงนี้เดี๋ยวครูจะไปลงเชิงลึกในเรื่องการซักพรมแล้วก่อนซักพรมเนี่ยผู้เรียนทุกคนก็จะต้องรู้ว่า พรมนั้นเนี่ยเขาทอด้วยวิธีไหนแล้วเขาเรียกพรมอะไร นะคะเราจะต้องเรียนรู้ในเรื่องพวกนี้ก่อนที่เราจะไปยุ่งวุ่นวายอยู่กับเนื้อพรมเขานะคะเราต้องเรียนรู้ว่ามันทอมายังไงแล้วอันนี้เขาเรียกว่าอะไรแล้วเราถึงจะซักได้ยังไงนะคะ อันนี้สำคัญ อีกข้อหนึ่งที่มันแฝงลึกอยู่ในเรื่องพื้นผิวนะคะก็คือการระวังขจัดคราบสกปรก หรือฝุ่นละอองออกไปจากตรงนั้นอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ว่าก่อนทำเนี่ยเราต้องกวาดฝุ่นออกไปก่อน นะคะกระจัดคราบหนักออกไปก่อนแล้วก็ ยึดหลักประหยัด เห็นไหมคะอย่างเมื่อกี้ครูบอกการผสมน้ำยาเนี่ย บางคนมักง่ายนะคะขี้เกียจผสมน้ำยาเอาหัวมาเลยเนี่ยแหละแกลลอน5 ลิตรได้มาเท่าไหนเทเลยนะคะไม่ใช่ เราต้องดู1ประหยัด2มันหมดโดยใช่เหตุ3มันก็อันตรายกับตัวเราด้วยนะคะถ้ามันไม่มีส่วนผสมไม่งั้นข้างขวดเขาจะบอกอัตราส่วนผสมมาทำไมถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่ง มันทำให้ตัวเราเนี่ยเกิดอุบัติเหตุด้วยถ้าเราไม่รู้หลักการใช้แล้วก็เป็นการฟุ่มเฟือยด้วยไม่ประหยัด ให้หน่วยงานแล้วก็องค์กรของเราด้วยนะคะทีนี้2ข้อหลักใหญ่2ข้อหลักใหญ่ในการปฏิบัติขณะทำความสะอาดนะคะเก็บของออกให้หมดเริ่มทำความสะอาดด้วยวิธีง่ายๆนะคะแล้วก็ระวังในการใช้น้ำยาเคมีครูจะตอกย้ำอยู่ตรงนี้เสมอหลีกเลี่ยงการสร้างความรำคาญให้กับแขกแล้วก็ เรื่องมีผลกระทบกับเครื่องเราต้องใช้เครื่องให้ถูกต้องใช้แผ่นขัดให้ถูกต้อง นะคะวิเคราะห์วัสดุอุปกรณ์ออกแล้วเราก็จะใช้เครื่องเป็น นะคะดู เครื่องมือคู่มือที่เขาติดเอาไว้กับเครื่องให้ดีว่าเขาบอกวิธีการใช้อย่างไรนะคะทีนี้เรามาเข้าในหัวข้อเรื่องพื้นที่สาธารณะ นะคะ เรามาดูว่าความรับผิดชอบของแผนกแม่บ้านในพื้นที่สาธารณะเนี่ยเรารับผิดชอบอะไรกันบ้างเห็นไหมคะ ผู้เรียนคะมันจะเข้ามาในเรื่องพื้นที่สาธารณะและเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องเริ่มตั้งใจฟังตรงนี้และว่าเราต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง นะคะ เรารับผิดชอบในเรื่องการทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะ พื้นที่สาธารณะเนี่ยนะคะความสำคัญไม่น้อยกว่าบนห้องพักแขกเลย นะคะแขกที่นอนบนห้องต้องมีความสุขในการหลับนอนลงมาเดินข้างล่างแล้วต้องมีความสุขกับการทานอาหารต้องมีความสุขกับการที่เข้าห้องสัมมนาต้องมีความสุขกับการที่ไปใช้ฟิตเนสใช้สระว่ายน้ำนะคะแล้วต้องมีความสุขกับการที่มาเดิน corridor หรือนั่งเล่นในล็อบบี้ของเรานะคะทุกจุดทุกสถานที่ เราต้อง ทำอย่างไรที่จะให้แขกผู้มาพักอาศัยกับเรามีความสุขในทุกๆที่เพราะฉะนั้นความสำคัญไม่ได้น้อยจาก บนห้องพักแขกเลย นะคะ ทีนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพื้นที่สาธารณะเนี่ยเราจะเรียกกันว่า back of the house back of the house คือพื้นที่ในส่วนหลังบ้านหน้าบ้านก็คือบนห้องพักแขกนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นของเราเนี่ย back of the house เราก็ยังมาแยกมี front of the house อยู่ในตัวของมันอีกนะคะทุกส่วนนะคะทุกส่วนต้องสะอาดแล้วก็เรียบร้อยนะคะโดย เราอย่าไปคิดถึงว่าเฮ้ยพื้นที่สาธารณะเราเนี่ยเรียบร้อยน้อยหน่อยก็ได้เพราะห้องพักเราน้อย เราไม่ควรคำนึงถึงห้องพักแขกเลย นะคะ โรงแรมที่ไม่มีจำนวนห้องพักมากแต่อยู่ในระดับ5ดาวก็มีเยอะแยะไป นะคะในระดับ5ดาวหมายถึงการบริหารงานทุกอย่างต้องอยู่ในเป็นระดับ5ดาวเพราะฉะนั้น ห้องพักน้อย แต่คุณดูแลพื้นที่สาธารณะให้มันอยู่ในระดับ5ดาวเราทำได้ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ครูถึงบอกว่า ผู้เรียนทุกท่านไม่ควรคำนึงถึงยอด ห้องพักของเรานะคะแล้วก็ไม่ควรคำนึงถึงประเภทธุรกิจ นะคะประเภทธุรกิจคุณอาจจะเป็นโรงพยาบาลก็ได้ นะคะ ครูเองบรรยายมาหลายๆที่โรงพยาบาลเนี่ย ผู้ป่วย เวลาเขาไปใช้ ห้องนอนเวลาเขาป่วยเนี่ยนอกจากหมอเก่งแล้วนะคะเขายังต้องห้องพักสะอาดแล้วเรียบร้อยพื้นที่ส่วนกลางเขาพื้นที่สาธารณะล็อบบี้เขาก็ต้องสะอาดเรียบร้อย นะคะเวลาครูไปสอนเนี่ยอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นโรงพยาบาลพญาไทเนี่ยเวลาครูไปสอนที่ไหนครูจะถามเลยว่า ครูจะต้องไปเติมเต็มอะไรให้ ในส่วนที่ขาดหายไปของที่นั่นในส่วนที่ครูจะไปสอนนะคะ ท่านผู้อำนวยการของโรงพยาบาลพญาไทจะบอกครูเลยว่าอาจารย์ครับ ผมอยากเติมเต็มให้ที่พักที่เนี่ยคนไข้มานอนแล้วมีความสุข คนไข้มาเดินในพื้นที่สาธารณะของผมแล้วมีความสุขผมไม่ต้องการที่จะเน้นให้หมอเก่งอย่างเดียว คนไข้ที่จะป่วยนึกถึงห้องพักผมเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ธุรกิจของโรงแรม นะคะที่จะต้องการพื้นที่สาธารณะให้สะอาดและเรียบร้อยโรงพยาบาลก็เหมือนกันนะคะธุรกิจอื่นก็เหมือนกันสวิตอพาร์ตเมนต์นะคะหรือคอนโดมิเนียมก็ต้องการให้พื้นที่สาธารณะของเขาเนี่ย มีความสำคัญ นะคะเพราะฉะนั้น ธุรกิจทุกประเภทพื้นที่สาธารณะเราถือว่ามีความสำคัญหมด นะคะ ทีนี้ในการทำงานของพื้นที่สาธารณะของเรานะคะเราอย่าคิดว่าเราทำงานวันนี้เราจบ ถูวันนี้เราจบลงแว็กแค่นี้เราเสร็จไม่ใช่ นะคะการทำงานของเราเราก็จะมี planning นะคะมี planning ขึ้นมาเป็น 7 day plan monthly นะคะ monthly plan year plan ขึ้นมานะคะว่า1อาทิตย์เราจะต้องทำอะไร1เดือนเราจะต้องทำอะไร3เดือน1ปีเราจะต้องทำอะไรแล้วนะคะ ครูยกตัวอย่างให้ฟังนะคะสมมติ1อาทิตย์เนี่ยเราจะต้องดูดฝุ่นม่านอย่างผ้าม่านนี่เราไม่ต้องทำทุกวันใช่ไหมคะผ้าม่านล็อบบี้เนี่ยเราไม่ต้องดูดฝุ่นทุกวันนะคะเราก็จะไปบรรจุอยู่ใน seven plan day plan หรือ year plan นะคะอาทิตย์หนึ่งดูดฝุ่นทีนึงก็ได้นะคะแต่ถ้าว่า3เดือนทำทีนึงหรือ6เดือนทำทีนึงอย่างเช่นอะไรคะหน้ากากแอร์นะคะหน้ากากแอร์เนี่ยเราก็ plan เอาไว้ว่า3เดือนเราถอดล้างครั้งหนึ่งนะคะอย่างเช่นลานจอดรถเหมือนกันเราไม่จำเป็นว่าต้องล้างเปียกลง High Pressure หรือลงเครื่อง ทุกๆเดือนไม่ใช่ นะคะ3เดือนขัดล้างทีหนึ่งก็ได้นะคะแล้วในเรื่องส่วนต่างๆพวกนี้เดี๋ยวครูก็จะไปสอนในเรื่องของ วิดีโออีกครั้งหนึ่งหรือถ่ายภาพมาให้เห็นชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าการปฏิบัติจริงๆแล้วเราปฏิบัติกันอย่างไรนะคะ แล้วก็ ในการล้างห้องต่างๆอีกนะคะล้างห้องต่างๆพื้นที่สาธารณะมีห้องอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปลงลึกกันห้องฟังก์ชันนะคะ ballroom ล็อกเกอร์ห้องน้ำห้องอาหารครัวทุกอย่างนะคะเป็นเรื่องของแผนกแม่บ้านจะต้องรับผิดชอบหมดนะคะทีนี้เรามาดูขอบเขตในพื้นที่ที่แม่บ้านจะต้องรับผิดชอบในส่วนพื้นที่สาธารณะเราต้องรับผิดชอบอะไรบ้างนะคะ เรามาดูว่าพื้นที่สาธารณะ นะคะ ผู้เรียนทุกท่านคะ ครูเองพยายามเอาภาษาอังกฤษเข้ามาแทรกให้พวกเราได้เห็นกันว่าครูเรียกแต่ละอย่างภาษาอังกฤษมันเขียนว่าอย่างไรเราเรียกว่าอย่างไรอย่าลืมว่าในกลุ่มอาเซียนเวลาเราบริการนะคะครูไปสอนเรื่องการเคลื่อนย้ายแรงงานอาเซียน มันเป็นอะไรที่เราภูมิใจประเทศไทยเรามากนะคะในเรื่องการบริการประเทศไทยเราโรงแรมของเราอย่าลืมนะคะอย่างโอเรียนเต็ลนี่เราชนะเลิศในเรื่องการบริการ7ปีซ้อน7ปีซ้อนแต่ในกลุ่ม10ประเทศอาเซียนประเทศไทยเราด้อยตรงไหนคะภาษาอังกฤษนะคะตรงนี้ครูถึงจะพยายามเอาภาษาอังกฤษเข้ามาสอดแทรกแล้วเดี๋ยวครูก็จะมีบทเรียนในเรื่องภาษาอังกฤษการเรียก สิ่งต่างๆหรือพื้นที่ต่างๆเป็นภาษาอังกฤษในการใช้พื้นที่สาธารณะของเรา นะคะเรามาดูขอบเขตพื้นที่ สาธารณะ พื้นที่สาธารณะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า public area นะคะเป็นพื้นที่บริเวณอื่นๆจากการดูแลในห้องพักแขก นอกเหนือจากในห้องพักแขกเราเรียกพื้นที่สาธารณะหมด ออกจากห้องพักแขกแล้วหลุดประตูห้องพักแขกแล้วเรามาเดินที่คอริดอร์ใช่ไหมคะตรงนี้เราก็เรียกพื้นที่สาธารณะ พอหลุดออกมาจากห้องพักแขกแล้วทุกที่เราเรียกพื้นที่สาธารณะหมดเพียงแต่ว่าเราอะเอามาแบ่งส่วนว่าส่วนไหนเป็น front of the house นะคะ ส่วนไหนจะเป็นหน้าบ้านส่วนไหนจะเป็น back of the house หลังบ้านเดี๋ยวเรามาแยกกัน ให้ชัดเจนแล้ววิธีการดูแลในส่วนหน้าบ้านหลังบ้านเราจะมาดูแลกันอย่างไร นะคะ ทีนี้ห้องพักแขกภาษาอังกฤษก็เรียกว่าในส่วนของ guest room นะคะในส่วนของ guest room ในห้องครัวห้องโถงเราก็จะเรียก ส่วนใหญ่ก็จะเราก็จะเรียกเป็นว่าล็อบบี้ นะคะล็อบบี้ก็ในส่วนที่ จุดที่แขกมานั่งพักรอเพื่อนหรือจะรอเช็คอินขึ้นห้องหรือมารอเช็คเอาท์ข้างล่างตรงนี้เราก็จะเรียกส่วนของล็อบบี้หมดเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของล็อบบี้นี่เองล่ะค่ะมันก็จะมีส่วนประกอบในส่วนของ พื้นที่สาธารณะที่เราจะต้องรับผิดชอบหมดมีอะไรบ้างคะห้องน้ำนะคะห้องน้ำหรือออฟฟิศต่างๆก็จะอยู่แถวๆนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวเราก็จะลงเชิงลึกกันในส่วนออฟฟิศต่างๆนะคะแล้วก็มีอะไรเอ่ยห้องจัดเลี้ยงนะคะ corridor พื้นที่ทางเดินสำนักงานออฟฟิศของต่างๆนะคะลานจอดรถ นะคะลานจอดรถหรือไม่ได้สระว่ายน้ำด้วยสระว่ายน้ำเนี่ยในทุกส่วนเป็นหน้าที่ของแม่บ้านหมดในเรื่องทำความสะอาดนะคะมีส่วนเดียวที่แม่บ้านไม่ต้องเข้าไปยุ่งคือในน้ำในน้ำเนี่ยเป็นส่วนของ engineer เขาดูแลเป็นส่วนของช่างเขาดูแล นะคะช่างต้องดูแลค่าในน้ำค่าน้ำต้องให้ได้มาตรฐานต้องเติม คลอรีนต้อง feed คลอรีนน้ำต้องหมุนเวียนตลอดนะคะแล้วเขาจะตั้ง timing ยังไงสระจะสะอาดสกปรกในน้ำนะคะเป็นหน้าที่ของช่างหมดนะคะส่วนของแม่บ้านดูแลรอบๆสระนะคะโต๊ะเก้าอี้เตียงนอนร่มสระน้ำหรือแม้กระทั่งพื้นของสระน้ำอันนี้เป็นหน้าที่ของแม่บ้านหมดเลยนะคะเราก็ต้องไปเรียนรู้อีกว่าพื้นที่เขาใช้ของสระน้ำแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน นะคะแต่ละที่ไม่เหมือนกันแต่ที่ครูเห็นส่วนใหญ่ที่ครูไปบรรยายมาหลายๆสถานประกอบการนะคะส่วนใหญ่จะเป็นพื้นเนี่ยเพื่อไม่ให้ลื่นพอขึ้นจากน้ำขึ้นจากสระแล้วไม่ให้ลื่นเขาจะใช้เป็นพื้นกรวดล้างนะคะกรวดล้างก็เม็ดกรวดหยาบนิดนึงนะคะหรือบางทีก็จะเป็นพื้นทรายล้างทรายล้างก็เม็ดทรายละเอียดนิดนึงนะคะแล้วเขาก็จะทำเป็นแบ่งสีแบ่งโซนให้สวยงามออกมาเป็นรูปแบบต่างๆนะคะอันนี้ก็คือพื้นเราก็ต้องรู้ด้วยว่าพื้นเนี่ยเป็นพื้นอะไร แล้วเราจะดูแลรักษาอย่างไร นะคะเหมือนกันเตียงหรือเก้าอี้หรือโต๊ะสระน้ำส่วนใหญ่แล้วพวกนี้เป็น outdoor นะคะอะไรที่มันอยู่ outdoor เนี่ยเขาก็จะดูวัสดุที่ทนต่อแดดทนต่อความร้อน นะคะทนต่อลม วัสดุส่วนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลาสติกแข็งหรือไม้เนื้อแข็งนะคะไม้เนื้อแข็งบางโรงแรมก็จะใช้ไม้ธรรมชาติบางโรงแรมก็จะเคลือบ แว็กเป็นสีโอ๊กส่วนใหญ่นะคะก็เป็นสีโอ๊กสีน้ำตาลเข้มก็จะดูสวยงามนะคะแล้วก็ร่มเองส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีครีมสีขาวอันนี้ดูแลยากหน่อยนะคะเราก็จะต้อง ทำความสะอาดร่มอยู่บ่อยๆไม่ให้มันเป็นคราบนะคะเราก็ต้องรู้ว่าน้ำยาอะไรที่เราจะใช้กับผ้าร่มได้ผ้าร่มส่วนใหญ่จะเป็น ผ้าดิบหยาบนะคะเป็นผ้าดิบหยาบหนาก็คงทนต่อแดดแล้วก็ลมนะคะ อันนี้ก็สำคัญนะคะแล้วก็ บริเวณสวนนะคะบริเวณสวนที่เราจะต้องดูแลนะคะทีนี้บริเวณสวนที่เราจะต้องดูแลเราก็ต้องรู้ด้วยว่า สวนเนี้ย gardener นะคะ gardener เขาก็จะรู้ว่าสวนเนี้ยการดูแลของเขาเนี่ย สวนจะสวยได้ต้องมีไม่มีแมลงรบกวนเลยนะคะเขาก็ต้องรู้ว่า ต้นไม้ชนิดนี้ แมลงที่จะมารบกวนเขาเนี่ยเป็นแมลงอะไรนะคะแล้วอันนี้เราต้องรู้ด้วย นะคะผู้เรียนคะต่อเมื่อว่าเราไปดูแลรักษาสวนเนี่ย เราต้องศึกษานิสัยใจคอของต้นไม้นะคะเราต้องรู้ใจเขา นะคะว่าเขาชอบแดดไหมหรือชอบแดดกี่เปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างต้นนี้ชอบแดด 70% นะคะต้นนี้ไม่ชอบแดดเลยอย่างหญ้าอย่างเงี้ยแม้กระทั่งหญ้าเนี่ยเรายังต้องเรียนรู้เลยค่ะว่าหญ้าเนี่ยหญ้ามาเล อยู่กับ ร่มได้บ้าง นะคะ 50% 60% มีแดดแค่นั้นเขาก็อยู่ได้นะคะแต่เราก็ต้องรู้ว่าหญ้านวลน้อยเนี่ยอยู่ในร่มไม่ได้เลย หญ้านวลน้อยเมื่อไหร่เจอร่มเนี่ย7 วันตายแน่นอนเหลืองเริ่มเหลืองก่อนเหลืองแล้วไหม้แล้วตายเลยอันนี้สำคัญนะคะเพราะนั้นเนี่ยการลงต้นไม้เราก็ต้องเรียนรู้นิสัยเขาเรียนรู้นิสัยแม้กระทั่งว่า เมื่อเขาป่วย นะคะต้นไม้เมื่อกระทั่งเขาป่วยแล้วเราต้องรู้ด้วยว่าเหมือนหมอนะคะหมอเนี่ยเวลาผู้ป่วยป่วยขึ้นมาหมอก็ต้องรู้ด้วยว่าคนป่วยเนี่ยเป็นอะไรป่วย สมมุติว่าเขาป่วยเนี่ยเขาปวดหัวอย่างเงี้ยเราไปให้เขากินยาแก้ท้องเสียอย่างเงี้ยหายไหมคะไม่หายเหมือนกันต้นไม้ ถ้าเมื่อไหร่ต้นไม้เขาป่วยเราต้องรู้ว่าเขาป่วยเพราะอะไร นะคะ อย่างต้นปาล์มเนี่ยด้วงชอบลง เราไม่รู้เราก็ไปเอาน้ำยาฉีดเพลี้ยมาอย่างเงี้ย แล้วมันจะฆ่าด้วงได้ไหมฆ่าด้วงไม่ได้เพราะนั้นเหมือนหมอเราก็ต้องเรียนรู้ว่าต้นไม้ต้นนี้ป่วยเพราะอะไรเราถึงจะแก้ไขให้เขาได้ นะคะอันนี้สำคัญวิธีการดูแลก็ขึ้นอยู่กับแผนกแม่บ้านหมดเลยแล้วก็อยู่ในส่วนของพื้นที่สาธารณะที่เราจะต้องดูแลหมดเลยนะคะเราไม่ใช่แค่ ลงไปดูไม่ใช่แค่รู้ว่ามันแบ่งเป็นสองส่วน front of the house back of the house ไม่ใช่ เชิงลึกแล้วเราต้องไปรู้ทุกอย่างเหมือนที่ผ่านมาที่ครูพูดให้ฟัง นะคะอันนี้สำคัญนะคะสวนจะสวยได้นะคะแขกจะพึงพอใจได้จะกลับมาใช้บริการของเราอีกต่อเมื่อพื้นที่สาธารณะของเราสะอาดมีสวนสวยไม่สกปรกและไม่เป็นอันตราย ไม่เกิดอุบัติเหตุง่ายๆกับเรานะคะอันนี้สำคัญ ทีนี้ทั้งหมดนี้ที่ครูพูดออกมาเขาแบ่งในหลักเกณฑ์ออกเป็น2ส่วนด้วยกัน นะคะ มาเข้าลึกเข้าไปเรื่อยๆแล้วนะคะผู้เรียนคะเพราะนั้นเนี่ยพอลึกเข้ามาแล้วเนี่ยเรามาดูว่าเขาแบ่ง จากห้องพักแขกแล้วเนี่ยเขาแบ่งพื้นที่สาธารณะออกเป็นยังไง เขาแบ่งเป็น2ส่วนคือครูจะพูดอยู่เสมอใช้คำพูดแบบนี้อยู่เรื่อยๆให้เราได้จำให้เราได้รู้นะคะว่าพื้นที่สาธารณะเนี่ยเราแบ่งออกไป front of the house นะคะก็คือในส่วนของหน้าบ้านมีอะไรบ้างเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟัง แล้วก็มี back of the house นะคะ back of the house มีอะไรบ้างเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟัง นะคะทั้งสองส่วนนี้มันไปโยงเข้ากับการทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะ นะคะแล้วก็สำคัญที่สุดการทำความสะอาดห้องน้ำสาธารณะ อันนี้สำคัญนะคะ แขกที่จะเข้ามาใช้เราเนี่ยเชิดหน้าชูตาให้เราได้เลยเนี่ยห้องน้ำต้องสะอาด แล้วไม่สะอาดอย่างเดียวนะคะผู้เรียนคะต้องหอมด้วยเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยหนึ่งพอมองไปไม่มีสิ่งแปลกปลอมบนพื้นไม่มีน้ำเปื้อนไม่มีขยะโอ้มันสะอาดแล้วนะคะสองพอไม่มีขยะไม่มีสิ่งแปลกโอ้มันหอมด้วยแม่มันน่าใช้นะคะที่นี่ที่ไหนเอ่ยอยากกลับมาใช้อีกเนี่ยนะคะแขกก็จะคิดแบบนี้อยู่ตลอดนะคะแล้วส่วนใหญ่ถ้าแขกไปเจอแบบนี้ก็จะกลับออกไปชมกับฟรอนต์นะคะส่วนใหญ่ที่ครูเจอนะคะน้องๆห้องน้ำที่นี่หอมมากเลยที่สำคัญสะอาดมากเลยแม้มันชื่นใจนะคะมันชื่นใจกับพนักงานทุกคนที่ทำนะคะ